สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มทีมดัน rank เหมือนเดิมตอนนี้ก็อยู่ที่ rank Master สามดาวก็จะขึ้นสี่ดาวแล้วคนดูรอบนี้ก็สุ่มมาเจอทีมเลยเนี่ย เอฟ ทู นะผมแล้วก็มากับทางด้านของน้ำหวานน่าจะไม่ได้กันสามคนนะผมรอบนี้คนดูเรามาดูกันว่าเราเจอศัตรูเนี่ยประมาณ rank ไหนบ้างไหนดูซิขอส่อง rank หน่อยเฮ้เพื่อนเราก็ไม่เปิด rank คนนี้ก็ไม่เปิด rank เนี่ยคนนี้ก็เปิดไหมมีแต่คนปิด rank หมดเลยครับคนดู รอบนี้ผมจะแบบลดทรัพยากรละ หลายคลิปแล้วแบบผมลดทรัพยากรที่ว่าเครื่องผมแหลกเนี่ย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
วันนี้มาลองเล่นดูกันว่าจะแหลกหรือเปล่าเดี๋ยวมาดู ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก่อนรับชมเกมนี้ก็นะ แล้วก็มาเดี๋ยวโดดร่มเลยแยกลงวงฟ้าเลยผมลงคนเดียวสุ่มทีมมาคนเดียวพร้อมกับชุดนี้เลยพี่พบออนไททัน เพื่อนเราจะว่าอะไรบ้าง ลงปะเพื่อน
ไปตรงนั้น
มาไหมเพื่อน <laughs> เพื่อนไม่มามาคอดู อันนี้ผมจะแบบว่ามาโชว์ step แบบเดินห้อยนะขอดูนะใครที่แบบว่าอยากดู step แบบการเดินห้อยเป็นยังไงก็ดูพี่ไว้ละกันแต่จริงๆก็ไม่เชิงว่าเดินห้อยหรอกส่วนมากก็คือแบบเดินไปเรื่อยนะครับผม <laughs> เดินเอาชีวิตรอดเขาเรียกเดินเอาชีวิตรอด อุ้ย ได้มาหนึ่งศพ ไม่แน่ใจว่าขวามือเราไกลมีคนหรือเปล่าเขาดูเอ้ยผมมันชอบกระโดดอยู่กับที่ว่ะเป็นอะไรก็ไม่รู้ ขอซองครัวก่อนละกันเพราะว่าซองยาวไม่มีชิปอัพปืน ในตอนนี้ อุ้ยมีกองเหรียญห้าร้อยครับคุณดู ผมต้องวิ่งไปเอาเนี่ย เผื่อไว้แบบจังหวะดึงเพื่อนแบบอ่าดึงร้อยได้ผมเผื่อเพื่อนตาย มาก่อนมาก่อนฟึบ อุ้ย มาจากไหนวะเนี่ยไอ้หนุ่ม
Double kill.
โหมันไม่มีปืนเลย
เจอตัว
แต่วงฟ้ามีมีคนอยู่บนหลังคานะเขาดูนะ เพื่อนบอกว่าเจอคนนะครับ
เออตรงบนบ้าน นั่งสักนี่เดี๋ยวเจอกู
เฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนบอกว่าเจอกู
ไปตรงนั้นไปตรงนั้น
มันจะมีคนอยู่ข้างในครับพ่อโด เผื่อได้จับสามมา ผมขอวิ่งเรียกขึ้นมาตรงตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ จุดดีจุดดี ประตูมองไม่เห็น
ไม่เห็น
อือหือ เอ้าอ๋อเมื่อกี้ได้สองศพเลยเหรอ
Triple kill.
เอ้า ผมนึกว่าแบบ ได้ตัวเดียวได้คนดูนั้นน่ะ นี่นะมันจะมีอีกนะผม ข้างล่างเรามันมา
ตรงไหน
มาไหม
พบศัตรูแล้ว Quadra kill.
ตัวนี้มันชุบกันได้เหรอ แย่ละ เราแย่ละ
ไปตรงนั้น
Dominating.
อุ้ยผมเกลียด skill โดนผมไม่อยากโดนชนเขาดู โอเค
Unstoppable.
อยู่ข้างบนตัวหนึ่ง อยู่ข้างล่างอีกตัวหนึ่ง ฆ่าทิ้งก่อน ผมจะลองซื้อโดรนไล่ดูนะครับ
Rampage.
เองนะเพื่อนผมตาย ช่วยเพื่อนมาก่อน น่าอยู่ข้างล่างนะ นี่ไงตัวสุดท้าย
Team Wipeout.
เรียบร้อย หมดตี้วงฟ้านะครับผม นี่แหละคอนโดเราต้องใจนิ่ง <laughs> การฝึกเดินหนึ่งสี่ต้องใจนิ่งนิดนึง
นี่ไง แต่ขับรถชนกู
อะไรนะ อ๋อ มีตัวขับรถชนเพื่อนเรา เพื่อนแค้นจัดนะครับ สู้ๆเพื่อน สวยจัด ตายได้นะเพื่อนนะ จะได้มาเกิดตัวนี้ไม่ใช่หรอก อยากให้เพื่อนมาลงด้วยกันใกล้ๆ เดี๋ยวผมตาย
มันปล่อยโดรนมาใส่กูอะ
ใช่เพื่อนมันปล่อยโดนมาใส่เรา
ต้องการกำลังเสริม
ยอมได้ยังไง
Hitless mission accepted.
นี่ เปิดตาล่าสังหารไปเลยคอนโด โอ้ยเพิ่งทานข้าวอิ่มนะ ก็แบบว่า อุ๊ย ฝันว่ามีคน
ลูกแล้ว
หรือว่าอยู่บนหลังคาถ้ามาดู เฮ้ย เกือบ reload ละเปลืองกระสุน มันจะมีคนอยู่บนหลังคาหรือเปล่าครับเนี่ย
อุ้ย
โอ้ขอพี่มันดูก่อนนะ
ไอ้
อ้าว
ไอ้เหี้ย
เออ มีคนอยู่บนหลังคา เอาเพื่อนเกิดแล้ว โอ้โห เกิดอย่างไว <laughs> เพื่อนเกิดอย่างไวเขาดูอ่า เดี๋ยวผมไปหาเพื่อนดีกว่า เดี๋ยวชวนเพื่อนนี้ไปดีกว่าด้วยนะครับ แต่ว่าผมมีเงินอยู่พันสี่นะ อืม
เดือดเลย
ประตูวาร์ปก็ไม่พอซื้อว่ะ อยากซื้อประตูวาร์ปขึ้นไปแบบว่ายิงตัวข้างบนฟ้าไง เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะอยู่บนหลังคา
มันไม่สามารถหยุดยั้งกูได้เพื่อน
โอเค เพื่อนเราก็เอาเรื่องอยู่นะ คนที่เขาพูดพูดอยู่เนี่ย เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่
มันไม่สามารถหยุดยั้งกูได้
พบศัตรูแล้ว
เพราะแรง แรงไป ไอ้เหี้ย สวย ยังไงอะมึงหยุดไม่ทันนะดิ
Killing spree.
ไงอะไอ้ควาย
ไปตรงนั้น
ควา
<laughs> เหมือนเพื่อนที่แบบจะอินเกมจัดนะก็ดู
ย ไงอะ
อินเกมจัดเพื่อนมันจัดนะครับ
เออกูเก็บเพื่อนมือสองไอ้สัส
เออ เดี๋ยวมาช่วยให้เพื่อน ถือว่าทำดีเพื่อน มามาเกิดมาเกิดมา
เฮ้ย
เดี๋ยวบอกเพื่อนก่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนเบอร์สามเบอร์สามลงบนหลังคาหน่อยดิ มันมีคนแคมป์อยู่บนหลังคาเนี่ย นายขึ้นไปจัดการหน่อยดิเพื่อน
ได้ครับเพื่อน
เห็นว่าเห็นมันปะอยู่ข้างบนหลังคาเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
น่าจะมีอยู่นะ ผมเห็นมันยิงอ่ะ เดี๋ยวผมชุบให้อีกคนนึง ชุบแบบมีปืนเพื่อน เอาไปเลย
ไม่เห็นนะครับ
โอเค ไม่เห็นหรอแสดงว่าไม่มีคน แสดงว่ามันน่าจะโดดลงมาแล้วเพื่อนน่าจะตายไปแล้วมั้ง ฟาร์มเลยเพื่อนรอบนี้
คลังแสงกำลังถูกยึด
เราว่าน่าจะชิลนะ อันนี้พวกนายมาสามคนเหรอ นาธานนายชื่อนาธานเหรอ
มามา มาสองครับมาสองมากับเพื่อน
อ๋อมาสอง อ๋อมากับเบอร์สี่เหรอครับใช่ปะ แล้วเบอร์เบอร์หนึ่งไม่ได้มากับนายเหรอน้ำหวานเนี่ย
ใช่ครับ ไม่ครับไม่
แต่เบอร์หนึ่งนี่เขาน่าจะเป็นผู้หญิงนะเพื่อนน่าจะเป็นสาวเนี่ยนายไม่แบกสาวหน่อยเหรอ ตอนแรกเรานึกว่านายมาด้วยกันหมดเลย เนี่ยเขาเล่นตัวละครผู้หญิงด้วยเราว่าน่าเป็นผู้สาวแน่เลย เบอร์หนึ่งเปิดไมค์ได้ไหมครับเพื่อนเปิดไมค์ได้ไหม อุ้ย มีคนทางเบอร์หนึ่ง ระวังนะระวังเฮ้ยนั่นไงเห็นไหมนายเป็นสาวเราบอกแล้ว ผู้สาวจริงด้วย แต่ว่ามันมีคนอ่ะ มันมีคนเปิดตู้อ่ะเพื่อน มารวมกลุ่มกันมาเดี๋ยวเรามาปล้นตู้มัน
มันเปิดนานแล้วนะ
เอาเหรอผมไม่ได้มอง
ใช่
มันขึ้นแบบตั้งแต่ตอนเราอยู่ในวงฟ้าเหรอหรือหรือว่าไม่นานนี่มันนี้นิดนึง
ใช่ใช่
อ๋อแสดงว่านานละเออไม่มีคนเลย ไปดีกว่า <laughs> มันน่าจะฟาร์มหมดแล้วก็ดูผมเพิ่งเห็น ผมเพิ่งเห็นนะครับ เดี๋ยวจะแบบว่าตอนนี้ก็ถึงเวลารวมกลุ่มนะปกติเนี่ยคนที่แบบว่าเขาแยกเล่นเนี่ยมันจะแยกเล่นกันประมาณอ่ะวงชนน่ะถ้าแบบวงชนเมื่อไหร่ก็คือแบบหมดชุบสี่ร้อยเมื่อไหร่ในตู้อ่ะก็คือมันจะเริ่มรวมกลุ่มกันนะเขาดูนะ เฮ้ย มีคนขี่รถมา
มีคนขี่รถ
รถพัง
เปิดฟังแล้ว
ร้อย เฮ้ยเราเจอซีแคทเหรอ ซีแคทเองงับว่ะ เดี๋ยวผมยิงปืนที่ไป
เฮ้ยแม่งไม่น็อก
เออสวย
สวย
ดาวอะไรวะดาวมิตายติดตามอ๋อของมิของน้ำหวานโอ้โห ของเราไม่ได้คิวคนดูเมื่อกี้ของเพื่อนเราได้คิวนะครับ ผมว่าเมืองเมืองทุยเมืองแหละเมืองเมืองซ้ายมือน่าจะคนเยอะอยู่นะเขาดูนะ ทุกคนว่าผมจะแบบดันขึ้นแบบแรงแบบหมื่นแต้มแบบไอ้ master ห้าดาวไหวป่ะเขาดูว่า เขาดูว่าจะผมจะขึ้นไหวไหม ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเลยนะแต่แบบไม่ค่อยได้เล่นไงเล่นแต่ใน stream นะ ไม่ได้ stream ก็ไม่ได้เล่นเลย ข้างในมีคน
พบศัตรูแล้ว
ข้างในมีคนอ่ะเพื่อนมันสู้กันอยู่ครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ยมันโดดมันโดด ได้เพื่อน
โอ้โหเหี้ยโดดไม่ถึง
ทำไมมีคนอยู่ข้างๆผมวะเพื่อน เฮ้ยมันชุบกันนั่นน่ะหน้านาทานอ่ะ
อ่าได้ครับแป๊บนึงครับ
อยู่ตรงบันไดมีตัวนะ
บันไดเหรอ
ใช่
ใช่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 มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยมันโดดเพื่อนมันโดดมันโดด เจ็บเพื่อนเจ็บเจ็บสวยสวยโอ้มันชุบกันตอนแรกผมยิงมันไปละ ต้องเข้าวงนะเพื่อนวงแรงนะเพื่อนเดี๋ยวเรามาซื้อเครื่องดีดก่อนมา เข้าวงเพื่อนเข้าวง วงแรงเด้อ อันนี้พวกนายอยู่แรงอะไรกันอ่ะเราอยู่แรงอ่าแรงแดงเนี่ยเรามาเจอพวกนายได้ไงไม่รู้เนี่ย พวกนายอยู่แรงไงนี่ปะพวกแรงแบบ master หรือเปล่า ใช่ไหม
ไม่ครับผมอยู่ แดงห้าดาวครับ
อ๋อเออเท่ากันกับผมเลย ข้างบนเหรออุ้ยเยอะเลย อ๋อมันสู้กันอยู่
ขอของหน่อย
เดี๋ยวผมเล่นชาร์จนะเพื่อนนะ ผมชาร์จให้ถ้าผมไม่ตายนะ
เหมือนจะมีอีก
มันดาวหนึ่งมันดาวหนึ่งตรงตรงที่ mark กับดาว เฮ้ยมันชุบกัน
กระสุนหมดอะ
อืม
Killing spree.
เฮ้ยเพื่อนเราต้องเข้าวงแล้วว่ะเพื่อนวงจะแรง แป๊บนึงนะ
มีตัวฝั่งตู้ชุบด้วยนะ
ฝั่งเราก็มีอีกอ่ะฝั่งข้างขวามือพวกนายมีปะ ฝั่งเรามันชุบกันได้ยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวผมดีเข้าวงเลยแล้วกัน
ไปตรงนั้น
ขอขึ้นหลังคาเลยนะ โอ้ยจนต้นไม้โอ้โห ชีวิต
นี่ตรงใหม่อ่ะ
พบศัตรูแล้ว
มีคนลงใหม่เหรอ อ๋อแล้วไงตรงไอ้จาน ยู เอฟ โอ เพื่อน นั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ย เฮ้ยตรงรถกระบะดาวหนึ่งเพื่อน เอาคนละตี้กันผมไปรัดมัน แต่มันรัดมันมันรัดไปคืนแล้ว หลังรถเลย ดาวเพื่อนดาว
Killing spree.
มีตัวขี่รถมาอีก
เดี๋ยวผมไปช่วย
ฟูดอะ
เอ้ยแต่เรา รอดอยู่ไหม โอเคเห็นแล้ว มีใครเอาคิวไหมอ่ะผมชวนมาแล้วเนี่ย ใครเอาคิวไหมเพื่อน ฆ่าเลยนะเพื่อน อุ้ยเสียบชุบด้วย
Wipe out.
อ้าวหมดตี้เลย เฮ้ยแต่ว่าพวกเราได้คิวกันหมดเลยนี่ว่า คนเหลือตั้งสิบคนเลยอะเพื่อน
เหลือฝั่งโน้นอะ
เออผมว่าฝั่งซ้ายเยอะนะ ไปดูไหม
เหลือฝั่งเนี้ย
นั้น
ขึ้นขึ้นกับผมสักคนหนึ่งมา
ที่โดนวิ่งอะ
โอเคโอเค มันวิ่งขึ้นไปบนเขาอ่ะอ๋อนั่นไง
พบศัตรูแล้ว
อ๋อบ้านหน้าตู้ชุบ เฮ้ยชนเลยนะเฮ้ยไม่โดน เจ็บเพื่อนมันเจ็บมันเจ็บ
มีตัวโค้มาอยู่
เฮ้ยเพื่อนมันมา ตัวตัวนี้ดาวตัวนี้ดาว
Killing spree.
อยู่ในนี้เพื่อนอยู่ในนี้ สวยเพื่อน อยู่ไหนอีกเพื่อน ในเต็นท์หรือเปล่า ผมว่าน่าอยู่ในเต็นท์แน่เลย เดี๋ยวต้องให้เบอร์สี่ยิงไหมอ่ะเพื่อจะได้แบบบวกเยอะๆไง หรือว่าไม่เกี่ยว เอาเรียกดิเพื่อน
ไปตรงนั้น
อยู่ข้างกำแพงตรงที่ผม mark เห็นปะ
พบศัตรูแล้ว
ตรงร้อยหกห้า ไม่รู้ว่าสองตัวเลยหรือเปล่า
น็อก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 
เฮ้ยดาว
เหลืออีกตัวนึง
เฮ้ยตัวอยู่ข้างบนหรอคะ
เห็นปะ
โอเค ตายแล้วเพื่อนตายแล้ว
สวย
สวยเลยแชมป์เลยอันนี้ผมเพิ่งเล่นเกมแรกเลยเนี่ยบวกเต็มเลย ขอบคุณครับ